1 ทุ่มวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยทุกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับผมเริ่มคู่แรกเที่ยงตรงทางพายทีวีแล้วก็เข้าสู่ช่วงช่อง 8 หมายเลข 27 ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากเลยทั้ง 4 คู่ที่แฟนมวยเขาชมเขาเชียร์เขาลุ้นกันก่อนจะไปลุยกันที่วิกหมอชิตนะครับ เปิดหัวด้วยคู่แรกเลยครับเพชรมงคลเมืองศรีมาเจอกับหลิวหยงหยวน JF พุ่มพันม่วงครับ134 ต่อ 136 ปอนด์นะครับทางด้านเพชรมงคลต่อให้ 1 ปอนด์นะครับรูปร่างถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับแต่หลิวหยงหยวนจะได้เรื่องความหนาหน่อยนะชกจากประเทศจีนนะครับส่วนเพชรมงคลนี่ก็เก่าเก่ากึกเลยนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าน้ำหนัก 2 ปอนด์นี้ จริงๆเนี่ยน่าจะห่างกันแค่ปอนด์เดียวเพราะว่าหลิวหยงหยวนก็มาขาดนะครับทางด้านเพชรมงคลก็มาสบายคู่นี้ก็ห่างกันไม่เยอะนะครับผมแต่ในเรื่องของการยืนระยะความเป็นมวยนะครับผมต้นๆเนี่ยหลิวหยงหยวนเนี่ยอาจจะมาหนักแรงหน่อยละกันแต่ยังไงยืนระยะ 5 ยกเนี่ยใจผมยังชอบไปที่เพชรมงคลนะน่าจะเอาตัวรอดได้ถ้าไม่โดนนับโดนน็อกไปซะก่อนนะเพราะว่าหลิวหยงหยวนนี่ก็ชกแต่ 3 ยกเท่านั้นนะนี่เพิ่ง 5 ยกนะครับผมไฟแรกของทางด้านหลิวหยงหยวนเลยผมมองว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการยืนระยะไปปลายรวมไปถึงชกกลางวันด้วย ส่วนคู่ที่2ครับไดนาไมต์ลูกเขาขวางเจอกับนิวแสนชัยทูหนองกี่นะครับ116 ปอนด์เท่ากันน้ำหนักเท่ากันแต่รูปร่างไม่เท่ากันนะครับผมนิวแสนชัยมาผ่านสบายส่วนไดนาไมต์เนี่ยมาลดไปปอนด์กว่าลดไปปอนด์กว่าแถมลดไม่ลงด้วยนะก็ยอมโดนปรับไปนะครับผมได้ทั้งรูปร่างด้วยแล้วก็ได้ทั้งน้ำหนักด้วยทีนี้เลยกลายเป็นว่าไดนาไมต์ก็ได้เปรียบหลายอย่างและพรุ่งนี้มาชกเที่ยงเนี่ยได้เวลาพัก ฟื้นพักผ่อน1คืนเต็มๆเนี่ยโอ้ผมมองว่าพรุ่งนี้ไดนาไมต์น่าจะมาใหญ่เลยยังชอบที่ไดนาไมต์นะน่าจะเอาชนะไปได้นะครับนิวแสนชัยจะชนะเนี่ยก็ต้องอาศัยเรื่องฝีมือเรื่องลูกเก๋าเลยโอ้โหแต่ด้วยความใหญ่นี้แหมน่ากลัวจริงๆไดนาไมต์กำลังสดด้วย ส่วนคู่รองครับก้าวพยัคฆ์จิต99ครับเจอกับมวยแทนอย่างทาฮาสิงห์บุรีไฟท์คลับนักชกจากอิหร่านนะครับพิกัด118 ปอนด์เท่ากันทาฮามาเกินไปจุดหนึ่งครับเข้าห้องน้ำครั้งเดียวผ่านส่วนกล้าพยัคฆ์ก็มาสบายเลยมาขาดไปปอนด์หนึ่งก็เท่ากับว่าต่อน้ำหนักให้เจ้าทาฮาไป ต่อน้ำหนักนะครับแต่ไม่ต่อรูปร่างนะครับทาฮาก็มาดูลอยกว่านิดนึงนะแต่ก็ไม่ต่างกันมากส่วนกล้าพยัคฆ์ก็ได้เรื่องของเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์เลยนะครับผมก็คู่นี้ต้นๆนะก็น่าลุ้นไปที่กล้าพยัคฆ์ก่อนละกันมวยในรายการด้วยถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบน้ำหนักแรงปะทะนิดนึงแต่ผมก็ยังเชื่อว่าการเต็มตัวการฟิตซ้อมนะผมมองว่ากล้าพยัคฆ์ก็ยังดูว่าเป็นมวยในรายการก็ยังดูดีกว่า ส่วนคู่เอกนะครับผมเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ111 ปอนด์เจอกับเพชรทองเก้าพัชระยิม113 ปอนด์ ต่อกันให้2ปอนด์นะครับสำหรับเหนือธรณีนะครับผมก็ต่อน้ำหนักแล้วก็ต่อรูปร่างด้วยนิดหน่อยนะเพราะว่าเพชรทองเก้าก็ดูลอยกว่าหน่อยแต่พอ ปะทะไปแล้วบทเบียดไปแล้ว จับในไปแล้วนะก็ยังดูว่าเหนือธรณีก็ยังดูดีกว่าต่อ2ปอนด์ผมมองว่าไม่น่าใช่ปัญหาและดูน้ำหนักมาไม่มีปัญหาด้วยนะครับผมก็ยังชอบที่เหนือธรณีน่าจะย้ำแขนได้ในเรื่องของเข่าในไปปลายยก3ยก4ยก5เดินจับตีโอ้ต้องบอกว่าเหนียวแน่นหนึบมากๆชั่วโมงนี้ฝากไว้4คู่พรุ่งนี้นะครับผมก็ชอบเพชรมงคลชอบไดนาไมต์ชอบกล้าพยัคฆ์ก็เหนือธรณียิงไปเลย4แดงนะครับผมหลักและชอบและเชียร์ก็ตามกันมาได้นะครับผมส่วนมวยรักตัวชอบตัวเดียวเลยนะก็ยังชอบที่เหนือธรณีนะโอ้โหชนะมาปีกว่าแล้วก็เคยชนะเพชรทองกามแล้วมองว่า2ปอนด์ไม่น่าเป็นปัญหานะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วยแล้วก็เข้าไปที่เพจ Facebook Muaythai2000 เข้าไปพูดคุยเข้าไปคอมเมนต์กันได้คู่ไหนผลการตัดสินไม่ถูกใจคู่ไหนมีประเด็นก็เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมีแฟนมวยเข้าไปพูดคุยกันพอสมควรเลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กันหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ